และที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือช่อง Cable Channel สามสิบเจ็ด เอช ดี นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการต่างๆได้หลากหลายช่องทางนะครับผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เคเบิลแชลแนล สามสิบเจ็ด เอช ดี รวมไปถึงแฟนเพจ Facebook Cable Channel สามสิบเจ็ด เอช ดี ด้วยครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงเรียนจิรศาสตร์วิทยา ออมเพชรและทุกเรื่องเกี่ยวกับเพชรต้องที่ K Diamond ล้อซุนเฮงอพาร์ตเมนต์ ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค มิตซูอยุธยาไทยธาดา วิทยาลัยเทคโนโลยีอยุธยา บริษัทจอเจริญชัยมอเตอร์กรุ๊ปจำกัด เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ บริษัทไอทีเวนเจอร์จำกัด ตัวแทนทรูอยุธยา ศูนย์บริการไอทีแอร์ล้างแอร์ ซ่อมแอร์ วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยา
ค้นพบความสวยในตัวคุณที่ เดอะไวท์เฮาส์คลินิก สถานเสริมความงามชั้นนำที่ตั้งอยู่ริมถนนคลองมะขามเรียงขาออก ที่นี่เราให้บริการดูแลหน้า ผิว และการปลูกผมอย่างใส่ใจ ด้วยการใช้เทคโนโลยีทันสมัยและผลิตภัณฑ์ชั้นนำ เพื่อให้คุณมีความสุขและมั่นใจในการดูแลตัวเอง มาเยือนเราที่ เดอะไวท์เฮาส์คลินิก และพบกับความงามที่แท้จริงได้แล้ววันนี้
คุณคุณาวิว อยุธยาบ้านเกาะ ทาวน์โฮมในฝันบนทำเลทอง ออกแบบเพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ให้คุณผ่อนคลายท่ามกลางธรรมชาติ ในความรู้สึกเหมือนบ้านเดี่ยว ตอบโจทย์ทุกความสุขในการใช้ชีวิต ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ทาวน์โฮม หนึ่งร้อยสามสิบหก ตารางเมตร หน้าบ้านกว้างเป็นพิเศษ สามารถจอดรถได้ถึง สอง คัน หมดกังวลเรื่องน้ำท่วม เดินทางสะดวก ห่างจากถนนสายเอเชียเพียง สาม นาที และห่างจากสถานีรถไฟเพียง สี่ นาทีเท่านั้น เราใส่ใจในการสรรสร้างที่อยู่อาศัย เพื่อตอบโจทย์ทุกความสุขของการใช้ชีวิต ท่ามกลางธรรมชาติและความสะดวกสบาย ส่งต่อความตั้งใจมอบให้แก่คุณ คุณคุณาสร้างสิ่งที่ใช่ เติมเต็มความหมายของชีวิตคุณ
คุณรู้หรือไม่ การจุดไฟเผาตอซังข้าวหรือพืชไร่ต่างๆและเผาป่า ห้ามจุดไฟเผาตอซังข้าวหรือพืชไร่ต่างๆและเผาป่า การกระทำนี้เป็นอันตรายต่อสุขภาพอนามัยและความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นสาเหตุทำให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นความผิดอาญา มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ด้วยความปรารถนาดีจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการคุยเป็นข่าวครับในช่วงท้ายข่าวประจำวันจากสถานีข่าว เอ ที วี ครับทีวีของคนอยุธยานะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการต่างๆผ่านทางเคเบิล Channel HD สามสิบเจ็ด ใครที่ดูเคเบิลทีวีครับทั่วประเทศครับรับชมได้นะทางเครือข่ายเคเบิล Channel นะครับ HD สามสิบเจ็ด เจริญเคเบิลทีวีนะครับในกรุงเทพมหานครแล้วก็ที่อยุธยาครับสินทิวาธานีเคเบิลทีวีครับติดตั้งได้หมายเลขโทรศัพท์อยู่ข้างล่างนะครับใครที่อยู่นอกเครือข่ายก็เอากล่องสัญญาณไปดูนะครับเพียงแต่ท่านมีอินเทอร์เน็ตเท่านั้น คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็มีเรื่องของการเผาตอซังข้าวเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ย กำลังพูดถึงเยอะแล้วก็ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทางหน่วยงานเกษตรก็ให้ความสนใจโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็ขอความร่วมมือไปยังเกษตรกรผู้ที่เกี่ยวข้องในการที่จะไม่เผานาแต่หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะถ้าไม่เผานาแล้วจะทำยังไงเราก็ไม่รู้นะฮะว่ามีความจำเป็นขนาดไหนอะไรยังไงแต่วันนี้บางแห่งเขามีการจัดการอย่างเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลรางจระเข้ครับนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่นี่นะครับก็มีวิธีการเดี๋ยวเราจะมาคุยครับนายกต้นนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่ครับ
อ๋อวันนี้มาถึงนี่เลยนะครับ ขอเรียนถามเลยวันนี้ได้ข่าวว่า เรื่องเอางี้ก่อนเลยเรื่องของการเผาฟางเนี่ย มันมีความเขาเรียกจำเป็นขนาดไหนอันนี้เรื่องหนึ่งสองมันมีความผลกระทบอะไรยังไงเสียหายยังไง อยากให้เห็นผลแบบเมื่ออดีตก่อนเลยอันนี้ก่อน
คือ คือคือเมื่ออดีตเนี่ย ที่เนี่ยทุ่งรางจระเข้เนี่ยมีพื้นที่ประมาณ หมื่นไร่นะครับ ซึ่งเมื่ออดีตเนี่ย อากาศไม่เหมือนอย่างนี้นะครับ เราจะไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่ ถ้าเวลา ชาวนาเผา นะครับ ต่อต่อต่อมาเนี่ยความร้อนมันมากขึ้นนะครับ เมื่อเวลาชาวนาเผาขึ้นมาเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าหายใจไม่ออกนะครับ มีข้อร้องเรียนจากชาวบ้านจำนวนมาก แล้วก็สองก็คือบ้านของชาวบ้านปลูกเพิ่มมากขึ้นจำนวนมากนะครับ จากการที่เผาเนี่ยบางทีก็ลามไปจะลุกบ้านชาวบ้าน จะไปลุกสิ่งของของชาวบ้านนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ที่ว่าองค์การบริหารส่วนตำบลต้องลงไปแก้นะครับ อันนี้ก็คือมุมมองว่าการเผาเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้เนี่ยมันต่างกัน ด้วยบริบทของจำนวนบ้าน ด้วยบริบทของอากาศนะครับ ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลรางจระเข้ได้ลงไปแก้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาครับ
ครับวิธีการที่พี่แนะนำก่อนเลยว่าต้องไปทำความเข้าใจยังไงแล้วก็แก้ยังไงแล้วว่าวันนี้ผมเห็นมีกองฟางด้วยมันทำอะไรถึงเกิดอย่างนี้ได้ครับ
ครับ คือกองฟางที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ อัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลรางจระเข้นะครับ เนื่องจากองค์การบริหารส่วนตำบลรางจระเข้นะครับ ได้รับรางวัลนะครับ การบริหารจัดการที่ดี มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับแล้วก็ได้ที่หนึ่งของประเทศในเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เงินรางวัล สี่ ล้าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เงินรางวัล ห้า ล้านนะฮะทาง เอส ซี จี เนี่ยก็เลยเข้ามาเชิญชวนทำกิจกรรม ซี เอส วี ด้วยกันนะฮะคือ ซี เอส อาร์ เนี่ยก็เหมือนกับให้ปลา คือแจกแจกแจก ซี เอส วี นี่คือเหมือนกับให้เบ็ดคือเรามาสร้างอาชีพสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนก็มานั่งคิดกันอยู่เกือบปีเดิมทีเนี่ย เอส ซี จี เนี่ยเขามีโรงปูนที่สระบุรีเขาก็ต้องการเอาฟางเนี่ยไปทำเป็นพลังงานชีวมวลเพื่อลดการใช้ถ่านหินแต่ถ้าเอาเป็นก้อนอย่างเงี้ยไปมันขนไปได้น้อยเขาก็เลยต้องการที่จะอัดให้มันเล็ก เป็นพลังงานชีวมวลก็จะมาตั้งโรงงานอัดพลังงานชีวมวลที่นี่แต่มันติดเรื่องพรบร่วมทุนระหว่างเอกชนกับอบต.ไม่สามารถร่วมทุนกันได้
อืม
เอส ซี จี ในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่ของคูโบต้าไอ้ขอโทษนะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคูโบต้าญี่ปุ่น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยติดต่อคูโบต้า ให้มาเอาเครื่องจักรมาให้อบต.รางจระเข้ทดลองใช้ว่าทำโครงการ อัดฟางให้เกษตรกรเนี่ย นะครับและขาย เอส ซี จี แล้วนำเงินผลกำไรเนี่ยมามอบเป็นทุนการศึกษากับเด็กๆก็คือเป็น
อืม
ซี เอส วี ของแท้เนี่ย
อืม
เราก็ลองทำดูเมื่อต้นปี หกสาม พอเมื่อเกี่ยวข้าวครั้งแรกปี หกสาม พอเราประสบความสำเร็จทาง เอส ซี จี ก็มามอบเครื่องจักรให้เราสองชุดคือรถคูโบต้าเครื่องอัดฟางบุ้งกี่ตักแล้วก็ที่ดันนะฮะก็คือเครื่องจักรทั้งสองชุดนี้ก็เป็นคุรุภัณฑ์ขององค์การบริหารส่วนตำบลรางจระเข้ทำพิธีมอบกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็ผมได้กราบเรียนเชิญท่านนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยในขณะนั้นมาเป็นประธาน
อืม
ท่านผู้ว่าพนุแย้มศรีท่านผู้ว่าในขณะนั้นมาเป็นสักขีพยานคูโบต้าก็มีผู้บริหารที่เป็นคนไทยที่ใหญ่ที่สุดในในในที่เป็นคนไทยก็มาเป็นสักขีพยาคุแล้วก็
อืม ครับ
เอส ซี จี ในฐานะผู้ประสานงานตั้งแต่นั้นมาก็พอเราเกษตรกรจะเก็บเกี่ยวนะครับเราก็ให้มาแจ้งที่กองช่างนะครับแล้วก็ จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมานะครับบริหารโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแต่เราก็ผมเป็นที่ปรึกษาให้กลุ่มวิสาหกิจ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ให้กลุ่มวิสาหกิจเนี่ยมายืมเครื่องจักรกับทางอบต.
ครับ
แล้วก็นำไปอัดนะฮะแต่ว่ามันอัดไม่ทันนะเนื่องจากทุ่งรางจระเข้เนี่ยเป็น
ใหญ่
หมื่นไร่แล้วมันมีอุทกภัยน้ำท่วมเวลาทำทำพร้อมกันเกี่ยวเกี่ยวพร้อมกันนะครับก็เลยเราต้องเอาภาคเอกชนเข้ามาช่วยด้วย
ครับ อืม
ภาคเอกชนก็มีอีกประมาณ สี่ห้า เจ้าบวกกับเรานะครับเราก็อัดทัน อัดทันแล้วก็ ก็ผมก็ลง TikTok นะฮะคือแบ่งปันความสุขให้กันและกันชาวนาเมื่อมีผลกำไรนะครับก็ ไม่เผานะครับเราอัดให้เนี่ยถึงแม้จะเหลือตอบ้างนะครับก็วิดน้ำมาแช่นะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็คือเป็นการแบ่งแบ่งปันความสุขให้กันและกัน
ก็เรียกว่า วิธีการนี้คือแก้ปัญหาเรื่องการเผานา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมตอนนี้ถ้าจะบอกเกษตรกรคนอื่น
ร้อยเปอร์เซ็นต์
บอกที่อยากเอาเป็นตัวอย่างบ้าง เขาต้องเริ่มต้นยังไง แล้วก็มีโอกาสไหมที่จะต้องทำแบบนี้ ที่จะเริ่มต้นแบบว่าอยากจะทำแบบนี้มั่งเนี่ยเกษตรกรจะต้องทำไงหมายถึงว่าเขาจะไปซื้อเครื่องจักรมันโอกาสยากไหม
คืออ่าที่คูโบต้าเนี่ยนะฮะเขาก็มอบให้กับกลุ่มวิสาหกิจหรือนาแปลงใหญ่จำนวนมากนะฮะคือมอบมอบรถแต่แต่ว่าเครื่องอัดเนี่ยยังไม่ได้มอบ
อืม ครับ อืม
นะครับซึ่งทางคูโบต้าเนี่ยเขาพร้อมนะฮะที่จะสนับสนุนกับท้องถิ่นที่เข้มแข็งและได้เครื่องจักรไปแล้วเอาไปทำจริง
อืม
บำรุงรักษาดูแลเครื่องจักรด้วยดี
ตอนนี้ในอยุธยามีกี่แห่งเท่าที่ทราบ
คือที่คูโบต้าให้เนี่ยให้อบตเนี่ยคือผมเป็นแห่งแรกของประเทศเลยเมื่อก่อนก็ให้กลุ่มนาแปลงใหญ่ให้ตรงกับเกษตรกรแต่พอให้ผมมาเราทำงานให้เขาเป็นที่ประทับใจเขาก็เลยพาทางผู้บริหารเคยจะพาญี่ปุ่นผู้บริหารที่ประเทศญี่ปุ่นมาตอนนั้นน้ำท่วมถนนเข้าไม่ได้
อ๋อ อืม
มาชมผลงานของเรา
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกวิธีการหนึ่งเลย
ครับ
นะครับอันนี้อยากให้ฝากนิดหนึ่งกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรให้แง่แง่คิดอันนี้ครับว่าเราจะช่วยกันยังไงที่จะไม่ต้องเผาหรือว่ามีทางอื่นไหมถ้าเรายังไม่สามารถอัดได้เนี่ยแบบบางที จะมีส่วนช่วยได้ยังไงบ้าง
คือก็อย่างที่ กล่าวไว้เบื้องต้นนะฮะก็คือว่า แบ่งปันความสุขให้กันและกันนะฮะเกษตรกรก็มีมีผลกำไรนะครับก็ถ้าเผาเนี่ย ควันเข้าบ้านนะครับมันนี่มันผิดตามพรบสาธารณสุขซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับก็มีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือถ้าจะลามไปบ้านเขาเนี่ยอันนี้โทษอาญาจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับเป็นแสนนะฮะอันนี้เนี่ยคือมีโทษตามกฎหมายนะครับแต่เราก็หาวิธีที่ทำให้เกษตรกรเดือดร้อนน้อยที่สุดนะคืออัดฟางให้นะครับและสิ่งสำคัญที่สุดคือบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม
ของผมในหมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดของผมสามหมู่บ้านเนี่ยไม่เผาเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมลงพื้นที่อยากได้อะไรลงไปชี้ลำรางนี้อยากได้เครื่องวิทย์น้ำพลังงานแสงอาทิตย์เดี๋ยวอบต.รางเข้จัดให้ลำรางนี้ต้องการขุดลอกเดี๋ยวอบต.รางจระเข้จัดให้อันนี้คือปลอดร้อยเปอร์เซ็นต์หมู่ห้าหกเจ็ดหมู่หนึ่งก็จะมีช่วงรอยต่อระหว่างตำบลกับตำบลหมู่สองก็จะมีช่วงรอยต่อระหว่างตำบลรางเข้ตำบลใกล้เคียงหมู่สามหมู่สี่อันนี้ก็คือเราไม่ชัดว่าอยู่ตำบลเราหรือตำบล
อืม ก็ไปดึงข้างเคียงมาด้วยช่วยกัน
ก็คือผมก็ส่งหนังสือเตือนไปว่าการเผามันมีโทษอย่างไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตั้งแต่เราเริ่มโครงการมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ปรับไปมาสามสิบเจ้า
อืม
นะแต่ว่าก็ปรับไม่แพง สองพัน ถึง ห้าพัน บาทตามแล้วแต่เจตนาตามบทบาทหน้าที่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีก็คือพรบสาธารณสุขปรับไม่เกิน
อืม
สองหมื่นห้าพัน บาทหรือจะคุกไม่เกินสามเดือนแต่เราพิจารณาตามตาม เหตุผลตามว่าเจตนาหรือไม่เจตนาอย่างไร
อืม ครับแล้วก็คนเหล่านั้นก็กลับที่จะมาช่วยกันทำได้อีกนะครับขอบคุณมากครับช่วงนี้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือในเรื่องดีๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับกำนันสิงห์ครับซึ่งเป็นประธาน
ใช่ครับใช่ใช่ ครับ ครับ
สภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดี๋ยวไปดูเรื่องความร่วมมือของเกษตรกรภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยเขาจะร่วมมืออะไรยังไงครับช่วงหน้าครับ
ที่นี่ Cable Channel สามสิบเจ็ด เอช ดี คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการต่างๆของทาง Cable Channel ได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเบิลแชนแนล สามสิบเจ็ด เอช ดี ดอท คอม รวมทั้งผ่านทางเพจ Facebook และทางโครงข่ายเคเบิลทั่วประเทศค่ะ
ครับ แล้วก็นี่ก็คือกำนันสิงห์เรืองขจรนะครับกำนันสิงห์ชัยครับโทษที
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องบอกเลยฮะเป็นประธานสภาเกษตรกร เราอยากจะคุยกันสั้นๆนิดนึงครับว่าช่วงนี้พอมันเรื่องของเอ่อการเผานาเนี่ยมันก็กลายเป็นปัญหาที่หลายคนบ่นจริงๆแล้วพี่อยากรู้ว่า มันสามารถที่จะหยุดทั้งหมดได้ไหม มันเป็นไปได้ไหม
คือหยุดทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับแต่มันช่วยกันเนี่ยนะครับแล้วก็ ปัจจัยที่จะหยุดได้ทั้งหมดเลยก็คือการสนับสนุนจากภาครัฐ
อืม
และองค์กรต่างๆอย่างกับท้องถิ่นเนี่ย
อืม ครับ
เข้ามามีส่วนร่วมอย่างกับรางจระเข้เนี่ยที่เรามาดูในวันนี้นะครับ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมก็ประชุมมา เรื่องเกี่ยวกับใช้ พลังงานชีวมวลเนี่ยจังหวัดอยุธยาก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่จะร่วมโครงการชีวมวลโดยใช้ฟางข้าว แต่ขั้นตอนการผลิตการส่งถึงโรงงานเนี่ยนะครับมันมีขั้นตอน
อืม
นะเราต้องหาวิธีการแก้ไข ถ้านะครับรัฐช่วยเกษตรกรในบางเรื่องมันสามารถหยุดได้แบบรางจระเข้
อืม
นะครับ
อืม
นี่บางส่วนบางทีมันเพิ่มต้นทุนการผลิต
ครับ
ปัจจัยเรื่องน้ำการที่จะทำในฤดูกาลใหม่อย่างเงี้ย
ครับ
นะครับถ้ามันมันมัน support หรือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เนี่ยมันสามารถหยุดได้แบบรางจระเข้แต่ต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วน
อืม ครับ
แต่สภาเกษตรกรแห่งชาตินะวันนี้ จะเริ่มโครงการเนี้ยทำทำชีวมวลเนี่ยพลังงานจากชีวมวลเนี่ยโดยนำร่องห้าจังหวัดหนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยใช้ฟางข้าวเข้าไป
อืม
นะเราจะหาแนวทาง
อืมอันนี้คือการวางแผนในอนาคตเลยแต่ที่สำคัญคือทาง
วางแผนในอนาคต
ราชการต้องช่วยต้องมีมี
ใช่ครับรัฐ
ผลักผลักดันแบบนี้เลย
ใช่ครับครับ แล้วก็ท้องถิ่นเนี่ยสำคัญมาก
ครับ
ถ้าลงช่วยเหลือแบบรางจระเข้เนี่ยนะครับ
ครับอันนี้เป็นต้นแบบเลยนะ
มีส่วนร่วมจะต้นแบบที่ดีมากแล้วก็สามารถเป็นแหล่งดูงานของเนี่ยผมจะให้สภาเกษตรกรแห่งชาติมาต้นแบบ
ต้องมาดู ต้องมาดูตรงนี้
เขาหยุดร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ยังไง
อ่ะนะครับเวลาเราจะกลับอยากให้บอกถึงพี่น้องฝากถึงเกษตรกรไหนๆก็อาจจะขอไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อยากจะขอความร่วมมือแล้วก็พูดให้เห็นถึงผลที่จะกระทบตามมาครับ
ครับครับ ครับ ครับ คือก็ขอความร่วมมือนะครับเกษตรกรนะครับที่ว่าจะเผานะครับตอฟางนะครับ ถ้าเผาเนี่ยนะครับแล้วไม่ดูแลเนี่ยลามไปแล้วเนี่ยความเสียหายมันเกิดมากที่สุดนะครับถ้าลดได้ก็ลดนะครับลดไม่ได้ก็ต้องดูแลนะควบคุม เพลิงให้ได้นะครับนี่ก็ฝากถึงเกษตรกรทุกท่านนะครับช่วยกันนะครับลดแล้วก็ ต่อไปเราอาจจะขอความร่วมมือจากรัฐมาช่วยส่งเสริมด้านการใช้จ่ายอะไรพวกนี้นะครับก็ขอความร่วมมือจากเกษตรกรครับ
ครับเป็นปัญหาสำคัญนะครับเอาเดี๋ยวก่อนจะจบรายการผมอยากไปคุยกับอดีตเจ้าหน้าที่เกษตรนิดนึงว่าในมุมมองของอดีตเจ้าหน้าที่เกษตรแล้วเนี่ยแหมมันเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปคุยกันครับ
ครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ฮะนี่ผมเรียกกันง่ายๆว่าพี่โตก็คือเป็นอดีตเจ้าหน้าที่เกษตรด้วยแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นทำงานอยู่กับทางสภาเกษตรด้วยนะครับพี่ถามนิดนึงเอ่อเรื่องของ
ครับผม
เกษตรกรเนี่ยที่เผา อ่าฟางข้าวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันบางคนอ้างบอกมันมีความจำเป็นแล้วจริงๆมันจำเป็นไหมแล้วก็เอ่อมันมีทางออกยังไงมั่งหรือว่าควรจะต้องทำยังไง
ก็ จะบอกว่า ความจำเป็นมีไหม แต่นี้เราต้องกลับมาดูก่อนว่า สภาพของการทำเกษตรของการทำนาในเขต จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเฉพาะในเขตที่ลุ่มฝั่งตะวันตกเนี่ย มันจะมีปัญหาคือต้อง ขึ้นอยู่กับน้ำ นะครับ ต้องรีบทำแล้วเกษตรกรก็จะทำประมาณสองครั้ง นะครับ ในครั้งแรกเนี่ยเกษตรกรต้องรีบทำหลังจากน้ำมันลง นะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวให้เสร็จก่อนเมษา พอหลังเมษาไปแล้วเนี่ยเกษตรกรก็จะเริ่มแล้วนะครับ จะต้องรีบทำแล้วให้เก็บเกี่ยวให้เสร็จสิ้น ประมาณ สิงหาคม อย่างช้าที่สุดก็คือต้นกันยา ซึ่งบริบทของ อยุธยาโดยเฉพาะฝั่งตะวันตกจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้วในรอบแรกเนี่ยนะครับในการทำนานาหวานน้ำต้มรอบแรกของเกษตรกรในพื้นที่เนี่ย มันถามว่ามีความจำเป็นไหมที่จะต้องกำจัด เศษซาก มันก็มีความจำเป็น แต่ทีนี้ว่าวิธีการเนี่ยทางราชการก็พยายามส่งเสริมนะครับ แต่ทีนี้ปัญหาที่มันเกิดก็คือขบวนการเนี่ยมันต้องใช้ปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ แล้วทีนี้ความเร่งรีบของเกษตรกร ก็ เป็นตัวหนึ่งที่ที่ทำให้เกษตรกรบางครั้งก็ต้องกำจัดโดยใช้วิธีการเผา นะครับ แล้วก่อนหน้านี้ ไอ้รถที่จะเข้ามารับในเรื่องของอัดฟางหรืออะไรเนี่ยมันค่อนข้างน้อย แต่ปัจจุบันนี้มันค่อนข้างจะเยอะ แต่ทีนี้ปัญหาเนี่ยมันจะตามมาก็คือ รถที่เข้ามารับอัดฟางกับปริมาณนาที่มันเก็บเกี่ยวเนี่ยมันจะไม่ทันกัน นะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ย บางช่วงพอเก็บเกี่ยวในช่วงของ นาครั้งที่หนึ่งแล้วเนี่ย มีฝนตก พอมีฝนตกมันก็เลยเกิดที่ว่าปัญหาในเรื่องของ รถไม่สามารถจะลงไปได้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรเนี่ยมันก็ต้องตัดสินใจในเรื่องของการจัดการ แต่นี้ทางราชการเองก็พยายามส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยนะครับกำจัดนะครับฟางข้าวหรือจัดการฟางข้าวโดยวิธีการพูดง่ายๆไถกลบหรืออะไรพวกนี้แต่มันก็จะเกิดปัญหาเพราะว่า ฟางข้าวมันก็ยังเขียวมันก็ยังเหนียวอยู่นะครับในส่วนตรงนี้ แต่ถามถ้าถามผมในฐานะที่ผมเคยเป็น เจ้าที่ส่งเสริมเนี่ย ผมก็เห็นว่ามันก็มีความยากลำบากในเรื่องของการจัดการ แต่ กระบวนการตรงนี้มันต้องได้รับการสนับสนุนจากส่วนราชการ นะครับ มีการจัดการมีการบริหารซึ่งทางราชการในหลายๆสมัยหลายๆยุคเนี่ย นะครับ ก็ได้มีการส่งเสริม นะครับ มีการรวมกลุ่มแล้วก็สนับสนุนการให้รถนะครับ รถ อัดฟางมาใช้ แต่ทีนี้ว่าความรีบเร่งนะครับ กับจำนวนรถมันอาจจะไม่เพียงพอกัน แล้วก็ประกอบกับว่า พวก ต่างพื้นที่ที่เข้ามาจัดการมาซื้อเนี่ยมาซื้อฟางข้าวเนี่ยบางทีทำไม่ทัน แต่นี่ช่วงเวลามันก็เลยรีบเร่ง
อืม
เกษตรกรบางครั้งมันก็เลยต้องมีการจัดการ แต่ทีนี้ถ้าถามผมตรงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ไม่แนะนำให้เกษตรกรเผา นะครับ ต้องให้เขาบริหารจัดการให้ได้ นะครับ ในเรื่องของฟางข้าว แล้วก็ไถ ตรงไหนที่มีน้ำก็เอาน้ำเข้าหมักนะครับ แล้วก็ขอสารชีวพันธุ์จากทางราชการเอาไปหว่านนะครับ เพื่อที่จะย่อยสลายฟางข้าวพึ่งมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์กับต้นพืช แล้วก็ทำให้โครงสร้างดินมันดีขึ้น ส่วนครั้งที่สองเนี่ย นะครับ เมื่อเกษตรกรเขาปลูกข้าวเสร็จแล้วเขาเกี่ยวประมาณ สิงหาอย่างที่ผมเรียนนะฮะสิงหาต่อกันยาเนี่ยนะครับ ครั้งนี้ส่วนใหญ่เกษตรกรเขาไม่เผาอยู่แล้ว เพราะว่าเขารอน้ำท่วม ซึ่งฟางข้าวมันก็จะเป็นปุ๋ย
อืม
นะครับ เป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลย แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยช่วงช่วงที่ผมรับราชการอยู่เนี่ยมันมีโครงการ ปล่อยน้ำเข้านาปล่อยปลาลงทุ่งเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ วงจรชีวิตของสัตว์น้ำอะไรพวกนี้นะครับ มีอาหารมีอะไร แล้วก็เป็นประโยชน์กับเกษตรกรนะครับ แล้วก็ประชาประชาชนในพื้นที่ นะครับ ซึ่งถามว่าโครงการที่เคยทำเนี่ยถามว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมเป็นสิ่งที่ดี แต่ทีนี้ว่า หลังๆช่วงหลังเนี่ยนะครับ มีการบริหารจัดการน้ำไม่ให้น้ำเข้าทุ่งนาน แล้วก็มีการปล่อยออกเร็ว ปลายพฤศจิกาก็จะเริ่มปล่อยกันแล้ว มันก็เลยเกิดปัญหาว่าปลามันโตไม่ทัน นะครับ ซึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็น วิธีการในเรื่องของการจัดการ
อืม
แต่ในฐานะที่ผมเคยรับราชการเนี่ย ผมก็จะบอกว่าผมเองผมก็ไม่สนับสนุนให้เกษตรกรเผา
ครับ
ก็ต้องช่วยกันหาวิธีการจัดการอย่างที่ตำบลรางจระเข้เนี่ยนะครับเขาทำมานาน นะครับเขาได้เขาได้รับในเรื่องของ
อืม
ของงบประมาณในเรื่องของการส่งเสริมจากส่วนราชการแต่
การสนับสนุนต่างๆนะ
<coughs> ช่วงหลัง นะครับพอบริษัทไม่รับซื้อเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาว่าฟาง ฟางที่ที่เคยมีบริษัทรับซื้อเนี่ยมันก็เลยขาดหายไป แต่ทีนี้ว่าถ้าสมมุติว่ามีนโยบายหรือมีโครงการที่มันสามารถที่จะ บริหารจัดการในส่วนของฟางข้าวตรงนี้เพื่อที่จะเอาไปใช้นะครับทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์ได้มากขึ้น ถึงมันจะนะครับได้กำไรน้อยหรือไม่ได้กำไรเนี่ยแต่มันเป็นประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมว่าตรงนี้รัฐบาลก็น่าจะส่งเสริม
ครับ
นะครับแล้วก็ ให้การสนับสนุนกับ เอกชนหรือ หรือส่วนราชการที่ดำเนินการนะครับส่วนตรงนี้ก็คงคงมีความคิดเห็นอย่างนี้นะครับเพราะว่า
ครับ
ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมปัจจุบันเนี่ยมันมีผลกระทบเยอะในเรื่องของมลพิษ นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรหรือด้านด้านอุตสาหกรรม นะครับก็ก็ฝากไว้นะครับในส่วนตรงนี้ว่าเป็นสิ่งที่ดีถ้าสมมติเรามีการบริหารจัดการได้
ครับ
นะครับปัญหามลพิษแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพอนามัยของประชาชน นะครับมันก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นมานะครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับให้คุณผู้ชมได้คิดกันนะครับสำหรับเรื่องแนวทางแก้ไขปัญหาแล้วก็ปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็มีความรู้ด้านนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเป็นหลักหมื่นยาครับ ทุกอย่างครบครันเลยนะครับมีโรงแรมกว้างขวางเดินทางสะดวกสบายแล้วก็มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสและที่สำคัญคือตรงนี้มันเป็นตลาดที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับห้อง standard นะครับปกติเราราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เราโปรโมชั่นเหลือ เก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่ณช่วงเวลานี้เราโปรโมทให้พิเศษเหลือราคาประมาณห้องละแปดร้อยบาท ห้อง deluxe นะครับจากราคา สองพันสองร้อย เนี่ยเรา ลงมาที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ตอนนี้ก็เซลล์ลงมาครับ เพื่อเป็นการเริ่มโปรโมทที่จะเริ่มโปรโมทโรงแรมเราก็อยู่ที่ประมาณประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ
คือพอนอนแล้วรู้สึกว่าเออพอนอนไอยุธยานะห้องจะถูกตกแต่งด้วยภาพของอยุธยา นะคะแล้วก็กลิ่นอายอยุธยาอะไรบ้างเช่นของกินของกินต่างๆที่เป็นของอยุธยาเรานะคะห้องพักเน้นเลย หมอนนุ่มสบายแอร์เย็นแต่ถึงกระนั้นจะสุขสบายยังไงต้องพระนครศรีอยุธยา นะเข้ามาต้องพระนครศรีอยุธยาต้องว้าวแต่ทางเข้าประตูเลยนะคะตั้งแต่ฟอนต์เลยแต่ฟอนต์ก็พระนครศรีอยุธยา